ตอนนี้มาดูแปลโดยอรรถภาค 3 หน้าที่ 10 เริ่มตั้งแต่ราชาอุปฐานังอาคโตดูต่อจากที่แล้วในประโยคนี้จะไม่ดูก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นข้อสอบของอเมริกามันสำคัญอยู่ตรงนี้แหละ เป็นข้อสอบของอเมริกาแต่มันไม่ยากครับเราดูผ่านๆหน่อยก็ดีถึงมันจะไม่ใช่เก่งพิเศษก็ตามนะ แต่มันไม่ควรที่จะทิ้งเอาไว้เท่านั้นเอง พระราชา เสด็จมาสู่ที่บำรุง ตรัสถามแล้ว ว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ดาบสทั้งหลาย ไปแล้วในที่ไหน หรือบางท่านถนัดแต่ก่อนเมื่อก่อนผมก็ถนัดนะ ถนัดแปลว่าพวกดาบสไปแล้วในที่ไหน คือใช้คำว่าพวกมันก็ได้นะฮะไม่ผิดนะแต่มัน ไม่รู้แต่รู้สึกว่าเป็นการใช้ภาษาไทยที่ไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่ เป็นการใช้คำที่ไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่นะ นี่ก็ ผมก็เลยเลี่ยงนะเลยใช้เป็นทั้งหลายไป ดูต่อไปเลยนะครับ ก็เราทิ้งดังนี้ไม่ต้องใส่มา ดาบส กล่าวว่าใครจะแปลว่าตอบว่าก็ได้นะไม่มีปัญหา ดาบสตอบว่า อุกันที่ตามหานะดาบสเหล่านั้น ดาบสเหล่านั้น อุกันทิตา ขออภัยมันเป็นเลขในซ้อนครับ ดาบสทูลว่า มหาบพิตร ดาบสเหล่านั้นพูดว่า พวกกระผม เป็นผู้กระสันขึ้นแล้ว ดังนี้แล้วจึงไปป่าหิมพานต์ คือมันเป็นพอดีมันเป็นเลขในซ้อนก็จะทิ้งอิติไปมันก็ได้อะ ไม่มีปัญหาครับ หรือจะลงอิติก็ได้แต่ที่สำคัญถ้าเกิดว่า เปิดอิติผิดตรงนี้เสียสัมพันธ์นะครับไม่ถึงขั้นเสียปอนะเสียสอเสือเฉยๆแม้ดาบสชื่อว่ากัปปะกะ อุกันทิตากระสันขึ้นแล้วจะแปลว่าเบื่อหน่ายแล้วยังได้เลยครับศัพท์เนี้ยเบื่อหน่ายแล้วต่อการไม่นานนั่นเอง อาจาริเยนะเนี่ยครับมานะปัจจัยมันเป็นกรรมวาจกมียะปัจจัยอีกอาคมหน้ายะแบบนี้มันต้องมีตัวอนะมิตกตา อันอาจารย์แม้ห้ามอยู่บ่อยๆนะอันอาจารย์แม้ห้ามอยู่บ่อยๆกล่าวแล้วว่า กระผมย่อมไม่อาจ ดังนี้แล้วจึงหลีกไป หลีกไปหรือหลีกไปแล้ว ก็ได้แล้วแต่จะใส่มาแล้วแต่จะถนัดเขียนมาครับ ปณะนะก็ กัปปกะดาบทนั้น ไม่ไปแล้วสู่สำนักของดาบทเหล่านอกนี้ ฟังอยู่ซึ่งความเป็นไปทั่วของอาจารย์ อยู่แล้วในที่อันไม่ไกล ในการอันเป็นส่วนอื่นอีกหรือจะแปลว่าในการต่อมาครับ ในการต่อมา แต่ถ้าเราขี้เกียจจะต้องมานั่งจำสำนวนก็ในการอันเป็นส่วนอื่นอีก โรคในท้อง อุปัชชินะเกิดขึ้นแล้วแก่อาจารย์ผู้ตามระลึกถึงอยู่ซึ่งอันเตวาสิกทั้งหลาย คิดมากครับลูกน้องไม่อยู่คิดถึงลูกน้องก็เนี่ยเครียดลงกระเพาะ ผมว่านะ กุจิโรโคเนี่ยน่าจะเป็นเครียดลงกระเพาะไม่มีใครอยู่ด้วย น่าจะเป็นโรคนี้แหละ พระราชา เวชเชหิ ติกิจฉาเปติ ยังหมอให้รักษาแล้ว ยังหมอ ย่อมให้รักษาหรือให้รักษาอยู่ได้นะฮะ ไอ้ที่สำคัญเนี่ยไอ้ตัวหมอนี่แหละที่แปลว่ายัง ยังไงก็ตามครับถ้าท่านมีตัวที่แปลว่ายังอยู่แล้วก็ขอให้สบายใจได้ยังหมอให้เยียวยาแล้ว โรโคอันว่าโรค ขนาดหมอหลวงนะยังรักษาไม่หายนะโรโคอันว่าโรคนะบูปสมิไม่เข้าไปสงบแล้ว ดาบททูลว่ามหาราชะมหาบพิตร ท่านก็ได้พระองค์ก็ได้นะพระองค์ ย่อมปรารถนาเพื่ออันยังโรคของเราให้เข้าไปสงบหรือ พระราชาตรัสว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ถ้าท่านพึงอาจไซ ในการนี้ ข้าพระเจ้า พึงกระทำความผาสุกแก่ท่าน นั่นเอง หรือจะแปลว่าอาหังนะครับอันนี้ระวังประธานที่มันเป็นอาหังนั่นแหละ ถ้าขึ้นตัวอื่นมามีโอกาสเสียปอค่อนข้างสูงครับ มันดูเหมือนไม่ยากนะฮะแต่ว่ามันก็แอบซ่อนอยู่ด้วยประโยคที่มันซับซ้อนอยู่ ข้าพเจ้าพึงกระทำซึ่งความผาสุกแก่ท่านทั้งหลายในการนี้นั่นเอง ดาบททูลว่ามหาบพิตร ถ้าท่านย่อมปรารถนาซึ่งความผาสุก แก่ เราไซ ท่านจงส่งไปซึ่งเราหรือจะแปลว่าจงส่งเราไปก็ได้นะ จงส่งเราไป แต่ด้วยอำนาจที่เราแปลติดโดยพยัญชนะมาเยอะ จงส่งเราไปสู่สำนักของอันเตวาสิกเหล่านั้น พระราชาตรัสว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดีละ ยังดาบทนั้นนิปชาเปตวาให้นอนแล้ว ยังดาบทให้นอนแล้วมันจะเกบนเตียงน้อย ต่อไปนะครับ อุโยเชสิส่งไปแล้ว ด้วยคำส่งไปแล้วอมัจเจซึ่งอมาตย์ทั้งหลายสี่ นารทะอมัจจะปมุขหาแยกศัพท์ออกมาอย่างนี้นะนารทะอมัจจะปมุขหา นะซึ่งอมาตย์ทั้งหลายสี่มีอมาตย์ชื่อว่านารทะเป็นประมุข วัจเนนะด้วยคำ ว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วซึ่งความเป็นไปทั่วของพระผู้เป็นเจ้าของเรา พึงส่ง ข่าวสารไปแก่เรา ดังนี้ ดาบทชื่อว่ากัปปกะฟังแล้ว ซึ่งการมาของอาจารย์นั้น กระทำแล้วซึ่งการต้อนรับ นี่ประโยคพุทเตครับกระทำแล้วซึ่งการต้อนรับเมื่อ ใครเป็นคนถามเนี่ย เมื่อดาบทกล่าวว่า อิตเรตาภาษาระวังขึ้นนามมาผิด เพราะว่าการันมันไม่เหมือนกันฮะตัวหนึ่งเป็นเรตัวหนึ่งเป็น นะเมื่อดาบสถามว่าดาบสเหล่านอกนี้ไปแล้วในที่ไหนหรือย่อมอยู่ในที่ไหน อาหะกล่าวว่า ได้ยินว่าดาบสเหล่านั้นย่อมอยู่ในที่ชื่อโน้น ดาบสแม้เหล่านั้น ฟังแล้วซึ่งความที่แห่งอาจารย์ครับ ซึ่งความที่แห่งอาจารย์เป็นผู้มาแล้วสโมสริตวาสโมสรแล้ว สโมสรแล้ว ตัทธฐาเนเอวะในที่นั้นนั่นเทียว ถวายแล้วซึ่งน้ำร้อนแก่อาจารย์ ได้ให้แล้วซึ่งผลไม้น้อยใหญ่ โรคเข้าไปสงบแล้วในขณะนั้นนั่นเอง ดาบสนั้นเป็นผู้มีผิวพรรณเพียงดั่งทองโดยวันเล็กน้อยนั่นเอง ได้เป็นผู้มีผิวพรรณดั่งทอง โดยวันเล็กน้อยนั่นเองครับจบเก่งนี้แปลโดยอรรถแบบ เร็วๆนะไม่ยากสักเท่าไหร่แปลกันเอาไว้เฉยๆท่านใดจะดูก็ดูผ่านๆไปนะครับดูผ่านๆไปไม่ต้อง น้ำไม่ต้อง ย้ำหรือเน้นจนเกินไปครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะ
ครับ
เมื่อไหร่ที่มีคำว่าภาวะต่อนี้จะต้องแปลข้างหน้าว่าความว่าใช่ไหมคะ
ครับ อันไหนนะครับ
คือศัพท์เวลาเราเจอศัพท์ถ้าเมื่อไหร่ที่มีภาวะ อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะเวลาแปลนี่คำนั้นจะต้องขึ้นด้วยคำว่าความว่าใช่ไหมคะ
ความที่
ความว่าแห่งที่
แป ลเหมือนเดิมแบบโดยพยัญชนะ อย่างตัวเนี้ยฟังแล้วซึ่งความที่แห่งอาจารย์เป็นผู้มาแล้ว อันนี้คือไม่ต้องคิดมากนะ มันมีสำนวนของเขาอยู่
ที่ค่ะ
อยากจะรู้สำนวนของเขาละสิ อยากจะรู้สำนวนของเขาถ้าเจอภาวะศัพท์ นะฮะ ภาวะศัพท์ที่มันเป็นทุติยาวิภัตติหรือ
ค่ะ
ศัพท์อื่นก็ได้ครับยกเว้นประธานยกเว้นที่มันเป็นประธาน ให้แปลโดย อรรถเดี๋ยวจะตะลึงนะ ว่า คำเดียวครับ
อ๋อเหรอคะค่ะ
อย่างเช่นตรงนี้ อันเตวาสิกแม้เหล่านั้น ฟังว่าอาจารย์มาแล้ว ไม่มีความว่งความว่าแล้วครับตัดทิ้งหมดอันนี้คือสำนวนของภาวะปัจจัยหรือตถปัจจัยในภาวะตัทธิตไอ้ที่ความที่แห่งที่เราแปลนั่นแหละ ถ้าเรารู้สำนวนเราก็ใช้ได้แต่ถ้าเรายังไม่มั่นใจเราไม่กล้าใช้เราก็ใช้แบบโดยพยัญชนะได้ นี่คือภาวะศัพท์ที่เป็นสำนวนแปลโดยอรรถครับแปลว่าว่า ฟังว่าอาจารย์มาแล้ว
ค่ะขอบคุณ
แหม มันมีอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมันมีอยู่ข้างบนเหมือนมีข้างบนอีกตัวหนึ่งนะ
สงสัยอย่างเนี้ยค่ะ
ครับ
1-2อะยังไม่ได้เรียนสัมพันธ์เลยแล้วเวลาถ้าเราเขียนเราตอบคืออะไรที่พอเราใส่เราตอบไปผิดน่ะแล้วเขาท่านก็ยังตัดอีกเหรอคะ
ตัดครับ เพราะแปลไม่รู้เรื่องไงครับ
ก็เรา 1-2
คือมันผิดมากกว่าหนึ่ง จะไปกินหนึ่งหนึ่งก็ขี้เกียจเขียนหลายทีก็กินสัมพันธ์ไป เป็นการ เก็บคะแนนหรือตัดคะแนนแบบ อลุ่มอล่วยที่สุดแล้วฮะ
โห
บางจุดมันอาจจะถึงขั้นเสียปอนะที่มันไม่ใช่สัมพันธ์แต่ว่าเขาก็โยกลงมาสัมพันธ์เพราะอะไรเพราะว่าบางทีเรื่องของการเขียนเขียนเรียบร้อยแปลมาดีตลอดแต่มาพลาดตรงนี้มันพลาดจริงๆจริงๆอาจจะเสียถึงขั้นปอ แต่ว่าทำมาดีตลอดเขาก็ตัดลงมาแค่เหลือแค่2แต้มคือสัมพันธ์ไปอย่างเงี้ยก็มีครับ คือเขาช่วยให้สอบได้นั่นแหละครับโดยมากกรรมการก็จะเป็นแบบนี้จะช่วย จะเก็บแบบเต็มๆเนี่ย ไม่น่าจะมีนะกรรมการที่สนามหลวงก็จะมีแค่ประโยคสูงๆ ประโยคสูงๆก็ไปกินภูมินู่นนะครับไอ้ยุ้มยุ้มยิ้มยิ้มแบบนี้มันไม่มีแล้วครับมันพ้นแล้วครับ โอเคนะครับ